ผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนบ้านนกงางนะครับ ก็เป็นสบู่ถ่านมังคุดครีมขัดรองเท้าถ่านดูดกลิ่นนะครับ แล้วก็เรายังได้น้ำส้มควันไม้นะครับ เราได้จากมังคุดนะครับที่มันร่วงหล่นก็คือไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ เราก็เอามาสร้างมูลค่าทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้เกิดทักษะอาชีพนะครับทำให้เกิดการสร้างแล้วก็มีรายได้ระหว่างเรียนนะครับ เราก็นำมังคุดเนี่ยมาเผาเป็นถ่านมังคุดนะครับพอเผาเสร็จปุ๊บเราได้น้ำส้มควันไม้นะครับ ไปใช้ในทางการเกษตรนะครับ ส่วนลูกที่สวยเนี่ยเราทำเป็นถ่านดูดกลิ่นนะครับ ส่วนลูกที่ไม่สวยเราไปตำเป็นส่วนผสมของสบู่ถ่านมังคุดแล้วก็น้ำยาขัดรองเท้าก็ต้องขอบคุณนะครับกรมอุตสาหกรรมนะครับ ที่ให้โอกาสให้เรามาฝึกทักษะประสบการณ์พร้อมด้วยตัวเด็กนักเรียนของเรานะครับ อาจจะเป็นตัวแทนเล็กน้อยมาเพียงคนเพื่อได้เกิดการเรียนรู้นะครับสามารถไปต่อยอดธุรกิจนะครับ ให้เด็กได้เห็นว่าเราสามารถเราเริ่มต้นจากจุดเล็กๆของเรานะครับ แล้วเราก็ต่อยอดเป็นธุรกิจได้
กองพัฒนาดิจิทัลอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม พร้อม ปรับและเปลี่ยน SME ให้ดีพร้อม สนใจขอรับบริการและติดตามข้อมูลข่าวสารโครงการดีๆ ได้ที่ www.ddi.dip.go.th หรือ Facebook Fanpage กองพัฒนาดิจิทัลอุตสาหกรรม โทร 02 430 6871-2